เอา มาถึงก็เจอเลยครับ เออ ฉิวกุ้มเลยหอม เออ อย่างน่าเสีย <laughs> เอาเลยครับ กินงานเหนื่อยๆแล้ว เออ <laughs> ออกบ่อ ไปดันตูดครับ เอาดับแล้วดับแล้ว ได้ค้างได้ค้าง
เออลำบากหากินเผือด
<laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ
หากินลำบากหากินลำบากเผือด
อ่า สวัสดี โอ้ โอ้ช็อตนี้ไหม
โอ้
ปา
รวมสอง
ดดินนวมเลยวะ โอ้
ข้าวเหรอ
ยังไม่ได้เปิดช่องเลยครับเอาเอาช็อตมันๆก่อน
หิวข้าวแล้วครับหิวข้าวแล้ว
<laughs> เอาย้ายแมคโครมาดันตูด
น้ำมันว่า วันนี้จะจะออกน้ำหรอกเออ
ไม่ นวมเลยวะ
รวมครับ แต่แม่โค้งเสียลมเนาะ
ล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้า เอาเงิน เออ เออ หมดไหม โอ้ ไปรอดครับรอดรอด <laughs> อ๋อแมคโครทำทางครับ เอาสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดครับ โอ้งานนี้มีมันแน่ครับ เออ ขึ้นขึ้นถนน ก็ชันไม่ใช่เล่นครับ อ่า เดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ดูเรื่อยๆครับถ้าเป็นแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้นะครับแต่ชอบคลิป ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ เดี๋ยวจะพลาดคลิปเด็ดๆครับ โอ้ โอ้เครื่อง ปล่อยโล่งเลยครับข้างหลัง ดูแมคโครแต่งทางก่อน แล่นไม่ใช่ปะ
เอาบ้านกองบ้านกล้วย
โอ้
แล้วแต่จะบอกเอาครับ
โอเค ปลาดินไหม
ตอนนี้หากิน
<laughs>
ดำครับ
หน้ามันยังพันในแห้งเนาะ
เนี่ยมันต้อง นี่ได้แดง
อันนี้รุ่นยังก่อนนี่ ร้อยยี่ ออเดอร์ยักเที่ยวมานี่ครับ
วันนี้ วันนี้เขาก็ได้ผู้ใดทิพย์ว่าเกี่ยวแล้วไม่ได้แจ้งทาง
บ่
ไม่ได้เรียนเนี่ยปกติว่า ลำบากกว่านี้หรอกวันนี้ว่ามัน
โอ้ บ่ได้เรียนเข้าตลาดบ่
ว่าครับแจ้งทาง มันตกตัว
อันนี้ของผู้ใดนี่ รถ แกแล้วออกไหมบ่ อ๋อ เอามีจะขั้นเสียก่อน
ครับ
บ่รถแมคโคร เราออกอีกก็ดิ
ท่านท่านยังอยู่
อันนี้ผู้ใดครับไอ้จ้าบ่
แย่ยังไงล่ะวัน
อันนี้
วันวัน
อันนี้เสียครับเองบ่
เนี่ยแย่ครับ
โอ้นึกว่าไอ้จ้าครับ
แย่ครับท่าน
ไอ้จ้าครับอยู่พุ่น โอ้เสียขับเองครับโอ้ เสียปล่อยลูกน้องหางหาเงินเต็มที่เนาะเอาเอาคันใหม่เลย
ท่านท่านไงเนาะ
ไอ้ คันนี้
ไงตัวข้า
อ๋อแบ่งสองทีมไว้
ตัวข้าวเดียว เสียก็อยู่นี่หาขั้นเราเดานั่งเสียอยู่กับผมเราแกมีการไปงานวันนั้น
เอารถร่วมเพิ่มบ่นี่
รถ
บ่เอาเอาเพิ่มบ่
อะไรก็
รถร่วมเอาเพิ่มบ่
ผมบ่หูยักเสีย
<laughs> ต้องตามตัวแก้สิ
เนี่ยผมบ่หูยักเสียเจ้าอยู่บ้านเลย
มันฟ้าเวอร์นี่ครับ
เขาเวอร์เดี๋ยว
งาน
มันอยู่ก็คือบ้านนั้นตอนนั้นอยู่ออกเป็นโคกันกัน
ผู้ใด
รอบสาวหน่อย ยาก็จะนอนดู
คือว่า
ใจนะ
โอ้ เราบ่เล่นดอกโอ้ดินแม่
ใจเห็นว่าก่อนโคเอาหน่อย
ตาดินนุ่มน้ำนุ่มน้ำเลยวะ เสียวเด้อวะ แมคโครบ่ล่มบ่อ้ายจังซี่
โอ้ยถ้าอยู่กันเจ้า
ย่า <laughs>
เขาถูกต้อง
ได้พูละสิบกว่าเที่ยวแล้ว ต่อคันบ่อ้าย
เนี่ย
โอ้ได้หลายตัวนี้มัน แต่มันบ่ติด
ถ้าบ่เรียนยาวก็เป็นเดียว
บ่
ถ้าเรียนไง
มือหนึ่ง
ยกแม่พ่อ ที่ตัวใหญ่บักจ้าจบเร็วตัว
เอาผู้ใดไปกันครับทางพุ่น
เขาบอกเกี่ยวเขาไปเนี่ยครับ
อืม
หาครับมาก จับที่บุญ
อันนี้เราคือว่าหยังครับ
ไอ้งบ
เอ้ยงบ
มันจะท่าอีกนี่ละงบ
อ่ะ มาดูน้องชามะนาว เขาเอิ้นว่าสีเขียวยังนี่ ชามะนาวบ่ เขียวยังก่อนนี่ สีมันไหมเขียวยังก่อน
เดี๋ยว
เขียวเขียวสดใส <laughs> เขียวสว่าง <laughs> เอามาดูเสียงบครับ โอ้รถขึ้นรอแต่ว่า โอ้ดินไหม อาดคนเดินกัน ไหวไหมมันจะมาติดอีกทีเสีย
ต้นข้างครับมันนี่
เอ อ
ได้ไปได้ไป
ไปแล้วดิ เออเมื่อหันเนี้ยเอาเงินมาน้ำมัน
ผมไม่ยอมนะ
เออ
ผมยอมสามลูกสอง ต้นไหนก็เจ้าหัน
อันนี้ยักแรงก็เสียเนี่ย
เดี๋ยวว่าเก้าสิบมึงหรอครับเดี๋ยวนี้
เอาไปยัง
ไปแบบเพื่อน
บ่มันไปยังก็ได้แมปขึ้น
มันเดี๋ยวมันบัว
บ่
ร้อยเก้าหาพวกนี้ก่อน
บ่เครื่องเท่าไดร้อยเก้าห้าบ่
ร้อยเจ็ดหาได้บัวไปสองถึง
บ่ นึกว่ามันสองสิบ
แล้วร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบผมเต้บัวอีกครับพี่
<laughs> โอ้ย
เขาบัว
มันก็สิบ่ยั่งทอเก่าบ่แรงก็ได้ แมปขึ้นแล้ว
ออกยูทูบเขาบอกว่าร้อยหก
นะ
ร้อยหกเนาะ
สองร้อยสิบบ่
ไป
<laughs> เอามาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า
คาดอีกเลย
ลองดูลองดู
ได้
ลองดูครับนี่ ดินแห้งๆน่าจะไหวอยู่แต่ว่าล้อหน้าครับมีหลุมนิดหน่อย
เอาหนามาส่งกันนะ
เนี่ย <laughs> เอา คลิปนี้ดู รถขุดครับ แต่งทางให้รถหกล้อก่อน โอ้แคเรียนี่หนึ่งตัวตัวนี้ เลื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า มีหกตัว แคเรียหนึ่ง สเตอร์ก็ เริ่มจะหมดแล้ว คุ้มค่าแล้วครับรถคันนี้ ออกมาได้หลายปีแล้ว เสียแกหาเงินได้ คุ้มค่าแล้ว <laughs> โอ้ดูโหลดครับควันดำเลย เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมาดู หกล้อมันๆครับ ขึ้นบ่อครับ บ่อไม่ชันนะครับแต่ว่าทางมันหนืด ดูครับดูร่องรอย ดูรอยนี่นี่นี่รอย รอยบาดแผล <laughs> ดินนี่ดูครับ ดูขนาดขนาดคนเดินนี่ยังน่วมเลยครับ ดูครับ นุ่มนับนุ่มนับเลยครับ เอา เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ดูแมคโครแต่งทางก่อน น่าจะมีมันครับ มันทุกช็อตแน่นอน ถ้าดินเป็นอย่างนี้โอ้บางแนแมคโครยืน แมคแมคโครยืนยังนวมนามนวมนามเลยครับ ผมว่าไม่รอดนะครับมันแน่นอน เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม เอาสวัสดีครับ